ค่ะมาเที่ยวงะ มาเที่ยวสวนตุงเชียงราย
หอมดอก
ระหว่างรอหมอ
หาหาหา หาหลุมแมว
บรรยากาศรอบๆสวยมาก ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวเชียงราย แวะมาเที่ยวได้นะคะ
ต้นยักษ์เลย
มีทุกวัน
ดอกหอม
ใจกันยักษ์สวยมาก
หอมดอกขนาดเนี้ย โอ้มันจ่าแล้วหอมดอก
สวย สองคนพ่อลูก
อันนี้ทำ
โอ้ยนี่ต้นอะไรคะเนี่ย
แม่จ๋า ไปถ่ายถ้ำดู
โอเค ไปอ่านไปเต้พ่อไป
ไปด้วย ฟ้า นี่ไงเห็นถ้ำไปถ่าย
สวยอะ
อันนี้ต้นนี่ฮะสวยขนาดเนาะเนี่ย
ถ้ำด้วย ปะ
ต้นโพไงต้นไทรต้นไทร
ร่องต้นไทรก็
อุ้ยพ่อ
ขนาดแล้วเนาะ มันดูหากมันสวยสวย มาเดินวนนู่นก็ได้ไปได้หมดอ่ะนะเจ้าหญิงไงเจ้าหญิงไงเจ้าหญิงดอกกุหลาบไง
สวยมากเลยอะ
ป้าตัวนี้
อันนี้เราเดินมาทางนี้ดีกว่าตรงนั้นมันหนีอย่าง
แม่จ๋าป้า แม่จ๋ามือ
เดี๋ยวแม่ตัวไม่เอาของหนึ่งวันหลัง
เออ
แม่เดินหอมกินดอกขนาดผมเอาเม็ดออกก็หอม
ไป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 ป่อไปไปป่อแม่จะถ่ายคลิป
ดอกหอมขึ้นขนาดเลย นะเจ้าหญิงเจ้าหญิงดอกกุหลาบ โอ้ ข้าดอก
โอ้ ดอกสวยมาก
โอ้ดอก
คือบรรยากาศภายในเนาะ
ดอกแค่เลย หอมหอมอ่ะจ๊ะ
ว่างมาเที่ยวได้นะคะทุกคน
หอมหอม อย่างนี้สวยขนาด
ไปไปอันนี้ดอกกล้วยไม้สวยมากเลย
แม่ถ่ายเจ้าหญิงด้วย
อ๋อ เดี๋ยวไม่ถ่ายเดี๋ยวไม่ถ่าย
แม่
เอาไป
อย่าเพิ่งถ่ายบ้าน
อยู่ที่ภูเขา